การทำงานด้วยความรู้ความสามารถ ความตั้งใจและเอาใจใส่ศึกษานั้น เป็นการพัฒนาบุคคลให้มีคุณภาพสูงขึ้นโดยแท้ และบุคคลที่มีคุณภาพ อันพัฒนาแล้ว ย่อมสามารถจะพัฒนางานส่วนรวมของชาติ ให้เจริญก้าวหน้าได้ดังประสงค์
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ระยะเวลา หนึ่ง ปี รอบ หก เดือน ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ของนายอดุลแสนสิบ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัว ประกอบด้วยสองส่วนคือ ส่วนที่หนึ่ง ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน ส่วนที่สอง การประเมินตามตัวชี้วัด มี ห้า ด้าน ยี่สิบเอ็ด ตัวชี้วัด ส่วนที่หนึ่ง ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นายอดุลแสนสิบ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัว อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม ประวัติด้านการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านแจ้งตาดคลองไทร ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่โรงเรียนเจียงทองพิทยาคม อำเภอภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมิ ระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยศิลปากร ประวัติการรับราชการ วันที่ สามสิบ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ บรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครูตำแหน่งครูผู้ช่วย ที่โรงเรียนบ้านทองอิน อำเภอบางสะพานน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขตหนึ่ง วันที่ สามสิบ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดำรงตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนบ้านทองอิน อำเภอบางสะพานน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขตหนึ่ง วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านโนนม่วง อำเภอภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมิ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่ง วันที่ สาม พฤศจิกายน พศสองพั พันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองบัว อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม ข้อมูลทั่วไปของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองบัว ตั้งอยู่เลขที่ สองสองแปด หมู่ สิบเอ็ด ตำบลนาสนุน อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา เพชรบูรณ์เขตสาม มีเนื้อที่ทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ไร่ สอง งาน มีเขตพื้นที่บริการทั้งหมด สี่ หมู่บ้าน ปัจจุบัน บริหารงานโดย นายจักรกิจ งามเลิศ ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายอดุลแสนสิบ รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบแปด คน เปิดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีนักเรียนจำนวน สองร้อยห้าสิบเจ็ด คน โครงสร้างการบริหารงานภายในโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองบัว กระจายอำนาจการบริหารงานออกเป็น สี่ ฝ่าย ได้แก่ การบริหารงานวิชาการ การบริหารงานงบประมาณ การบริหารงานบุคคล และการบริหารงานทั่วไป ส่วนที่สอง ประเมินตัวชี้วัด องค์ประกอบที่หนึ่ง การบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ วางแผน ตรวจสอบ ทบทวน จัดทำและพัฒนาหลักสูตร ได้ร่วมวิเคราะห์หลักสูตร เพื่อเป็นข้อมูลในการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา มีการประชุมวางแผนในการเตรียมความพร้อมสำหรับการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การปฏิบัติการสอนพัฒนาขบวนการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนการสอน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอย่างน้อย สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สนับสนุนให้ครูจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ การนิเทศการศึกษา โดยใช้กระบวนการนิเทศการศึกษาที่มีคุณภาพ ผ่านกระบวนการนิเทศการศึกษาตามแบบโลตัสโมเดล คือการพัฒนาการเรียนรู้ การมีจุดมุ่งหมาย การเรียนรู้แบบแบ่งปันความคิด ความเป็นหนึ่งเดียว การนิเทศการศึกษา เป็นการนิเทศแบบกัลยาณมิตร ส่งผลให้การนิเทศการศึกษาประสบความสำเร็จ ศึกษาวิเคราะห์ สังเคราะห์ และวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนา ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูโรงเรียนบ้านหนองบัว ได้จัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ปัญหาการจัดการศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านหนองบัวให้สูงขึ้น จัดให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา เพื่อปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา บังคับบัญชาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาภายในสถานศึกษา ร่วมประชุมกับคณะครูจัดทำแผนการบริหารงานบุคคล จัดทำคำสั่งมอบหมายงานที่รับผิดชอบโครงการในการบริหารงานบุคคล มอบหมายและบังคับบัญชาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของสถานศึกษาเป็นไปตามกฎหมายและระเบียบข้อบังคับ บริหารงานบุคคล บริหารงานงบประมาณ และบริหารงานทั่วไปของสถานศึกษา ร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการปฏิบัติให้ข้าราชการครูและบุคลากร ปฏิบัติตนตามแผนการบริหารงานบุคคล ส่งเสริมพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา ส่งเสริมให้ข้าราชการครูได้มีการพัฒนาตนเอง เช่น การจัดทำแผนพัฒนาตนเอง ไอ ดี Plan และ พี เอ ร่วมวางแผนอัตรากำลังของข้าราชการครูในสถานศึกษา การเสริมพลังการปฏิบัติงานของครู กำหนดหน้าที่และมอบหมายการปฏิบัติงานตามกรอบการปฏิบัติงานแก่ครูให้ชัดเจน มอบขวัญกำลังใจในวันสำคัญต่างๆ ให้การยกย่องชมเชย ให้โอกาสในการแสดงความคิดเห็นในเรื่องต่างๆ ส่งครูเข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนา ของหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีการส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านหนองบัว ให้มีสมรรถนะเต็มศักยภาพ โดยเน้นการใช้ภาษาและเทคโนโลยี มีการส่งเสริมจัดกิจการผู้เรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีการพัฒนาและดำเนินกิจกรรมตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาส และมีความเสมอภาคทางการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา เช่น มีการมอบทุนปัจจัยยากจน มอบหมายให้ครูได้เยี่ยมบ้านนักเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ องค์ประกอบที่สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม กำหนดนโยบายแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย ร่วมกับผู้บริหารสถานศึกษาเชิญหัวหน้ากลุ่มงานทั้งสี่ฝ่าย และครูผู้รับผิดชอบโครงการเข้าร่วมประชุม ซักซ้อมถึงปัญหาและอุปสรรคเกี่ยวกับโครงการต่างๆ มีการวางแผนการพัฒนาการทำงานโดยใช้แบบแผนหรือโมเดลที่ใช้ในการบริหารจัดการโรงเรียนคือ หนองบัว เอส โรงเรียนบ้านหนองบัวเป็นโรงเรียนที่จัดการศึกษาในระบบเครือข่ายภายใต้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ บริหารจัดการโดยครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองและชุมชนมีส่วนในการจัดการศึกษา ครูจัดการเรียนการสอนโดยใช้เทคนิควิธีการ เทคโนโลยีที่ส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน สอดแทรกคุณธรรมจริยธรรม ให้ผู้เรียนเป็นคนดี เป็นคนเก่ง สามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข นำนโยบายแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาการศึกษาไปปฏิบัติส่งเสริมสนับสนุนกำกับติดตาม ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ตามแผนที่กำหนด มีการนำนโยบายต้นสังกัดสู่การปฏิบัติ สร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาการศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาสื่อและการนำสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษามาจัดการเรียนรู้ ให้ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อและนวัตกรรมทางการศึกษาให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการสร้างความร่วมมือการทำงานร่วมกับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน ในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน องค์ประกอบที่สี่ การบริหารชุมชนและเครือข่าย สร้างและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม การดูแลช่วยเหลือ และการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน เชิญคณะกรรมการสถานศึกษาเพื่อขออนุมัติการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ร่วมประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ประชาสัมพันธ์โรงเรียนโดยใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ หรือ เฟซบุ๊ก สำหรับประชาสัมพันธ์การติดต่อประสานงานระหว่างผู้บริหาร ครู และผู้ปกครอง มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน งานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชน และส่งเสริมวัฒนธรรมของท้องถิ่น องค์ประกอบที่ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษา การใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วม และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และการจัดการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนให้คณะครูบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านหนองบัว ได้มีการพัฒนาอบรม และสามารถนำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการอบรมพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน รวมถึงการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพของครูและของนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองบัว ร่วมสร้างส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ภายในโรงเรียนบ้านหนองบัว ให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันระหว่าง คณะครูและบุคลากรภายในโรงเรียน ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ในระยะเวลาหนึ่งปี รอบหกเดือน ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาทุกท่าน ขอขอบคุณครับ